หนูดีมันด้วยจ้า
สวัสดีค่ะทุกคน
วันนี้เราจะมาโชว์เบเบดกันนะครับ เราไม่ได้ลงคลิปนานเลย
ใช่แล้วเป็นเบเบดตัวใหม่นะทุกคนพี่นายไปเจอร้านป้าหนิงอีกแล้วนะ
ใช่ ใช่ทุกตัวเลยครับ
คุณเขา ขอดูหน่อยครับมันเป็นแบบไหนนี่ไงทุกคนเขาบอกว่าเบเบดตัวนี้นะมันจะใหญ่กว่าปกติไหนปกติเป็นแบบไหนคะพี่นาย
นี่ นี่คือสองตัวนี้ที่เราซื้อมาใหม่เหมือนกันนะครับ
ใช่แล้ว
นี่คือตัววานเวฟเป็นตัวผสม
เป็นตัวผสมผสมอะไรอ่ะ
ดูนะครับ จะทำให้ดูเลย
เป็นตัวผสมนะทุกคนพี่นายบอกว่าตัวผสม
นี่ครับเหมือนกันไหม
เหมือนกันครับ
ต่อไปนะครับ
ตูดมันเหรอครับ
ใช่ครับตูดมัน
อ๋อก็คือตูดมันไม่เหมือนกันใช่ไหม
นี่นะครับ นี่ นี่ อันนี้คือของวานเวฟ อันนี้คือของเฮลเมอร์
อ่าตัวนี้เป็นเป็นตูดมาผสมกันเหรอเป็นตูดของตัวนี้ตัวนี้มาผสมกันกลายเป็นตัวนี้อะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่แต่ว่ามันคนละสีกันนะ
โอเคไม่เป็นไรพี่นายเราอ่ะอยากดูตัวใหม่ว่ามันจะสามารถเนี่ยจะตีเบเบตัวเก่าที่เรามีได้หรือเปล่าทุกคน
นี่ครับ
เดี๋ยวอันดับแรกนะเราจะต้องมาดูไซส์ก่อนไซส์ก็คือขนาดของเบเบดว่ามันใหญ่กว่าจริงหรือเปล่า
พังแล้วครับ
อันนั้นพังแล้วเหรอเอามามาเรามาแกะกันดีกว่า
ดูเทพเมอร์
มาขุนเขาแกะเลยขุนเขาโอ้โหโอ้โห
เราจะให้ แต่เลย
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยเป็นยังไงบ้าง
โอ
อุ้ยใหญ่มาก
้ จริงเหรอจริงเหรอเฮ้ยทุกคนตอนนี้เราแกะมาแล้ว
อะไรอ่ะ
อุ้ยที่ชุดใหญ่ไหม
ที่คือแปลกแปลก
ที่ชุดแปลกมากเฮ้ยอะไรอ่ะ
เบอร์เหรอ
ไหนแกะดูสิเอ้าทุกคนทำไมเบเบ้มันไม่ใหญ่อ่ะพี่นายมันใหญ่อยู่หรอ
ถ้ามันใหญ่นะ
ไหนไหนลองแกะแล้วประกอบดูสิเดี๋ยวเราจะให้น้องนายลองประกอบดูก่อนนะ
Okay.
อ่ะเอาตัวนี้มาก่อน
นิ้วขาดพอ
มันจะใหญ่กว่าเหมือนที่เราคิดไว้หรือเปล่าใส่ตูดมันไปเลยนะครับทุกคนทุกคนตอนนี้นะเราประกอบเสร็จแล้วน้องนายบอกว่ามันใหญ่นะไหนไหนขอดูซิเทียบกันซิมันใหญ่กว่าไหมอะทุกคนหรือมันเท่ากันนะเนี่ย
นี่ครับ
เราลองเล่นไหม
ดีนะครับเราลองมาเล่น
เรามาลองดูไหมว่าตัวที่เราซื้อมาใหม่อ่ะมันอ่ะจะแบบแข็งแรงทนทานและรวดเร็วหรือเปล่าตอนนี้ขุนเขาอยากเทียบกับเบเบ้ตัวนี้นะทุกคนดูซิมันใหญ่ไหมอ่ะมันเท่ากันนะคุณแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันมีไอ้ตัวเนี้ยขึ้นมามันเลยดูใหญ่ขึ้นอ่ะอุ้ยแต่ว่าทุกคนลายมันสวยมากเลยนะเนี่ยใช่ไหม
ใช่
เท่มากเลยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเบเบ้อะไรพี่นาย
มันไม่ใช่รุ่นเดียวกับเบเบดพวกนี้นะ
ใช่ไหม
ของมันก็คือรุ่น Xenoxcalibur
โอ้โหรุ่นอ่านยากมากแล้วน้องนายบอกว่าตัวนี้คืออะไรนะ
เออโมเดล
โมเดลใช่ไหมโมเดลของตัวนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า
special
พร้อมยังคุณเขาพร้อมยัง พร้อมแล้ว พี่นายพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วเราไปลุยสนามกันเล
Let's go
ย โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราจะให้พี่นายลงก่อนแล้วก็ตามด้วยน้องขุนเขานะอ่ะ
Okay.
สาม
สามสองโอ้โหลงไปแล้ว โอ้โหเอ้าเอ้า
ไม่นับ
ไม่นับไม่นับเอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้เมื่อกี้สงสัยมันหลุด ยังไม่ชินกับเบเบตัวใหม่ใช่ไหมครับโอเคยกที่สองนะ เริ่มยังเริ่มยังพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วนะ มาเลย
ไอ้ชาโด
โอ้โหลงไปแล้วโอ้โห
แบบ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหทุกคนเอ้ยโอ้โหตัวใหม่เราทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะอ่ะทุกคน
เพราะว่าตัวนี้มันเออมันหลบโจมตีได้ครับ
เหรอ
หนูยังไม่ชินไง
ยังไม่ชินอ่ะเดี๋ยวลองลองให้น้องขุนเขาชุดลงคนแรกก่อนดีกว่า
ก็คือ
Okay.
สายตีมันต้องลงก่อนเพราะว่ามันจะได้มีเวลาตั้ง
อ๋อตั้งตัวตั้งตัวโอเคเราไปสายตีขุนอ่ะพร้อมแล้วนะยกที่สามสามสองเอาเลยขุนก่อนครับขุนก่อนโอ้โหลงไปแล้วโอ้
โจมตี เห็นไหมนี่
โอ้ my god โอ้คุณเก่งมากโอ้โห
นี่นะครับสายโจมตีเนี่ยมันต้องโจมมันต้องลงก่อนนะครับ
ดูสิ อ๋อแสดงว่าไอ้ตัวเนี้ยตัวใหม่ที่เราซื้อมามันเป็นสายโจมตีนะทุกคนแต่มันเบามากเลยอ่ะ
มันเบาเพราะว่ามันเน้นแบบมันมันเน้นแบบตึงตึงตึงครับ
ใช่ไหมมันเบามากของพี่นายหนักอยู่นะ
แต่ มันหมุนไม่ได้เลยอ่ะ
ขอดูอีกรอบได้ไหมคือพี่นายจะเปลี่ยนตัวนะพี่นายจะใช้ตัวไหนครับ
วันเวฟครับ
One Wave One Wave นี่คือเป็นตัวตัวอะไรครับโจมตีหรือว่าตั้งรับ
เป็นตัว โจมตีครับ
โจมตีเหรอโอ้โหตอนนี้พี่ดีจะขอเล่นด้วยพี่ดีตัวไหนพี่ดีรู้เรื่องไหมเนี่ย
เอาตัวนี้
โอเคใช้ได้ไหมตัวนั้นพี่นาย
ไม่ได้
<laughs> โอเค
ข้างนี้
เดี๋ยวให้คุณเขาลงก่อนแล้วก็พี่นายแล้วก็พี่ดีนะ
เอาตัวนี้
อ่ะทุกคนยกที่สี่พร้อม
Okay.
เอ็ดก็สูง
พร้อมแล้วนะคุณ
พร้อมแล้ว
อ่ะคุณเขาชุดก่อนเลยคนแรกคุณเขาลงไปแล้วพี่นายพี่ดีโอ้โหโอ้ยอะไรหลุดอะไรหลุด
เฮ้ยเมื่อกี้มันหลุด
โอ้โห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 ขอดูท่าเต้นโอ้โหโอ้โหเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นพี่ดี
เมื่อกี้มันหลุดนะคะทุกคน
มันหลุดเลยนะโอ้โหแพ้เลยอ่ะเดี๋ยวเรายกที่เท่าไหร่แล้วอ่ะยกที่หกแล้วนะ
แต่หนูอ่อนให้อ่อนให้เปลี่ยนตัวเลย
อ๋อจะอ่อนให้จะเปลี่ยนตัวเหรอเฮ้ยถ้างั้นพี่ดีเอาตัวใหม่สิถ้าคุณเขาไม่เอาตัวนี้อ่ะ
ใช่ แต่ว่าหนูเอาสีม่วงแชมป์เก่าครับแชมป์เก่าแชมป์เก่า
เฮ้ย เอาโอเคโอเค โอ้โหอุ้ยนิ่งนิ่ง
เนี่ยคือ ทุกคนเล่นหนูเล่นตัวนี้เซียนมาก
เฮ้ย นิ่งมากทุกคนระวังนิ้วนะทุกคนเด็กๆอย่าเอามือลงไปแบบนี้นะเดี๋ยวนิ้วขาดมันมันแรงมากเลยพี่ดีระวังนะเนี่ย
ตัดเล็บได้
โอ
ตัด้เล็บเลย
อันนี้เป็นตัวอะไรป๊า
อันนี้เป็นตัวอ่า
ล็อกคาราเล
สแคบเบิล it's a called mechanical
เฮ้ย
อันนี้จริงๆหรือเปล่า
เฮ้ยพี่ดีอ่ะมันจะพัง
โอเค ถ้าอย่างนั้นนะเดี๋ยวเราจะมาแข่งกันเลย
นี่เลยครับ วันนี้ป๊าป๊าจะใช้ตัว Xenoxcalibur
โอ้โห
BX สามหกศูนย์
ดึงดึงโอ้โห
เฮ้ยเห็นไหมโอ้โห เป็นลายดาบด้วย
ใช่ใช่ลายเท่มาก
ใช่
ไม่ใช่
สีทอง
ครับ
ลายด่าแต่
ด้วย
ครับ
เป็นลาย
อ่ะคุณเขาใช้รุ่นอะไรโชว์เหมือนป๊าป๊าสิ บอกรุ่นด้วย
รุ่นอะไรครับ บี เอ็กซ์
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
บี เอ็กซ์ศูนย์หนึ่งป่ะตัวนี้ใช่ไหม
หมดเวลา
ดานซอส ใช่ไหมครับ ใช่ป่ะ
ไม่ใช่
เหรอ โอเค
อ่ะพี่ดีบอกรุ่นด้วยเอาแกไม่ออก
อุ้ยรุ่นเอาออกไม่ได้
อ่ะพี่นายพี่นายรุ่นอะไร
หนูคือรุ่นสีม่วง
รุ่นสีม่วง
ไม่ใช่สิ บี เอ็กซ์ ศูนย์ศูนย์หนึ่งสาม
อ๋อ บีเอ็กซ์
โอเค
ศูนย์ศูนย์หนึ่งสาม ใช่หรือเปล่า
ของหนูคือรุ่นตูดคุณ
ตูดทุนมีด้วยเหรอ
หนูรุ่น
หนูรุ่น B E Y S
รุ่นจังได รุ่นไหนรุ่นไหน
U P E R
โอ้ทำไมมันยาว
โอเค ยาวมากเลยอ่ะพร้อมพร้อมแล้วทั้งนั้น
มามา
อ่ะป๊าป๊าลงก่อนเลยนะ
มาเลย มาเลย จะรุ่นไหนก็มาเถอะ ฉันไม่กลัวอยู่แล้วเอ้ย
โอเคป๊าลงเลยโอ้โหป๊าลงแล้วพี่นายลงแล้วโอ้โหพี่ดี
เออ
Oh no. Oh no, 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 no. อ้าวหนูไม่ลง
ว้าย
เดี๋ยวคืออะไรอ่ะ ถ่ายทันหรือเปล่าเมื่อกี้ อันนี้คือตูดมาหรือเปล่าป๊า
อันนี้ของใครอ่ะ ตูดใคร
ดูดูแล้วมา
ตูดเขาโลน
มามีครับ
โอ้โห
อุ้ย
โห
อะละหังโอ้โหโอ้โหวัด
จุด
โอ้โห
เส้าหลินวัดเส้าหลิน
ตัวของพี่นายสุดยอดมาก
เย้ นี่นี่นนนี่
โอ้โห เมื่อกี้ถ่ายแทบไม่ทันเลยอ่ะไม่รู้อะไรแล้วคุณเขาไม่ลงกรอบอ่ะถ้าคุณเขาลงกรอบน่าจะชนะอยู่แล้วเนี่ยยกต่อไปยกต่อไปพร้อมแล้วนะพร้อมแล้วนะ
เมื่อกี้ เอายกต่อไป ปาลงก่อนเลยนะ
ป๋าลงเลยนะ
ของปั๊มจะเป็นตัวตีแบบโหดเลยนะเหวี่ยงสุดๆหนึ่ง
ใช่
สองสามไป
โอ้โหมาแล้วโอ้โอ้อะไรอะไรอะไร
เอา
ซ้ำอีกครั้งนะซ้ำอีกครั้งนะครับ
อะไรอะไร เอ้าไม่มีใครแข่งกับพี่นายเลยทุกคน
สงสัยไม่กล้า ไม่กล้านะครับนี่ไม่กล้า
ได้คะแนนไปจึงอ่าเดี๋ยวให้ป๋าลงก่อนนะพร้อมแล้วเริ่ม ลงให้ตรงนะครับ ออกมาอีกแล้ว
อะไรเนี่ย
ออกมาอีกแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยของใคร
โอ้ยเย้หนูชนะ
อุ้ยดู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  เดี๋ยวเราจะมาถามความรู้สึกแชมป์กัน อ่าคิดว่าจะรักษาแชมป์ได้หรือเปล่าครับ
แชมป์คือใคร
แชมป์คือที่ชนะไปอ่ะ จะชนะอีกไหม
นี่ครับจะชนะให้เสมอกันกับคนนี้
โอ้ยจะชนะทั้งสองคน โอเคนะ ถ้างั้นให้ป๊าป๊าลงก่อน พร้อมแล้วนะพร้อมแล้วนะ
Okay.
อ่ะ พร้อมแล้วป๊าลงเลย โอ้โห ลงไปแล้ว โอ้โห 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 โอ้โห
โอ้ ไม่ยอม รอบนี้ไม่ยอมครับ
โอ้โห
โอ้โอ้โห
เอ้ยเอ้ยเฮ้ย
โอ้ยตัวนี้ตัวนี้ใช่ไหมสุดท้าย
ต้องไปดูภาพสโลว์อ่ะ
ตัวนี้ของใคร ตัวนี้ของใคร
หนู
อีกแล้วเหรอ อู้เทเบ้เบด
โอ เทเบเบดเทเบเบดมีท่าไหม มีท่าไหม
Three, two, one, go shoot! ตึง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 
ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ไหม
อ่ะทุกคนตอนนี้ก็คือเรามาถึงยกสุดท้ายแล้วนะ คิดว่าใครจะชนะขุนเขา พี่ไนล์อ่ะป๊าป๊าคิดว่าใครจะชนะ
ต้องป๊าป๊าอยู่แล้วแหละ
โอ้โห มั่นใจมาก พี่ไนล์ พี่ไนล์ พี่ไนล์คิดว่าใครจะชนะครับ
หนูครับ
โอเคครับ ถ้างั้นพร้อมแล้วใช่ไหม พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะให้ป๊าลงคนแรกนะ
Okay.
สาม สอง หนึ่ง
Three two one
Let's go.
go โอ้โห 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 ตอนนี้มีทีมสีเหลือง
โอ
โอ้โห
้
สีม่วง สีขาว โอ้
โอ้
ย เอาดิ เอาดิ เอาดิเอา
โอ้โอ้โห
อุ้ย
โอ้โอ้
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ที่ไหน ที่ไหน
โอ้โห
สีม่วงชนะไปของใครเอ่ย
หนูครับ
โอ
โอ้
my god
โอ้โห คนแพ้ คนแพ้
ชาบูชาบู
ชาบูคาราวะ
ชาบู
ชาบู ชาบู ชาบู อ่ะ ชาบู โอเค สำหรับวันนี้เราก็ได้ผู้ชนะแล้วนะ ก็คือน้องไนล์นี่เอง โอ้โห เก่งมากเลยนะทุกคน สำหรับเบเบดวันนี้นะ ก็ แต่ละตัวก็มีจุดเด่นของแต่ละตัวใช่ไหมคะพี่ไนล์
ใช่ครับ
ใช่แล้วเราก็ต้องเลือกเอามาใช้ว่าเราจะแข่งกับเบเบดตัวไหน
แต่ว่า สายชูตัวนี้อ่ะมันโกงนะครับ
ทำไมครับ มันยาวกว่าเหรอ
ใช่ครับมันยาวกว่า
ตัวที่เราซื้อมาใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับมันยาวกว่า
อ๋อ มันมีขอดูหน่อย
นี่ดู
อ๋อ เนี่ยมันยาวกว่า
มันยาวกว่า
อ้าวแล้วทำไมต้องบอกว่าโกง
มันก็เลย มันก็เลยหมุนเร็วกว่า
อ๋อ คือสายชุดมันยาวกว่าที่เราซื้อมาวันนี้นะ ราคาไม่แพงด้วย ราคาเท่าไหร่ครับ
ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเลยแพงมาก
ใช่ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ร้านป้าหนิงนะ หลังโรงเรียนนะ ที่อุบล ถ้าน้องๆอยู่ที่อุบลก็แวะซื้อได้เลยนะ ร้านป้าหนิงบอกเลยว่า
โหดทุกตัว
น้องไนล์เอาเบเบตัวไหนไปล่าสุด อ่า เดี๋ยวป้าหนิงป้าหนิงจะจัดให้
ก็คือ
โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลาแล้ว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกด
กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง Nudee ทีวีแล้วก็ช่องโอนายช็อตแล้วก็ช่องขุนเขาทีวี
แล้วก็ช่องหนูดีเกมเมอร์คลิปนี้ไปแล้วนะคะ
เกมเมอร์สวัสดี
บ๊ายบาย